ที่วัดสะพังทอง ตำบลหนองแอก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร นายประมวล ตรุวรรณ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร เป็นประธานเปิดค่ายคนดีของแผ่นดิน ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ในการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ด้วยการพัฒนาคนให้มีคุณลักษณะเฉพาะ ห้า ประการคือ การพัฒนาทักษะกระบวนการคิด ความมีวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต ความพอเพียง
เราไปจัดที่โรงแรมเนาะ
มีจิตสาธารณะ และพัฒนาองค์กรให้มีวัฒนธรรม
ไปจัดที่โรงแรมไปจัดที่รีสอร์ทอะไรประมาณนี้
การต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ก็ไปมาทุกที่ทุกแห่งแล้วไปที่วัดก็ไปมาคราวนี้ก็เวียน
โดยโรงเรียนสุจริตทั้ง ห้าสิบสี่โรงเรียนที่ร่วมโครงการ จะเป็นแกนนำเพื่อสร้างเครือข่าย ปลูกฝังคุณลักษณะ ห้า ประการ ให้กับนักเรียนต่อไป เพื่อสร้างสังคมที่ดี ให้คนดี คนเก่ง ได้มีโอกาสเข้ามาพัฒนาบ้านเมือง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยให้ดีขึ้น โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวชิระสารธรรม เจ้าอาวาสวัดสะพังทอง คณะครูและชุมชนร่วมเป็นวิทยากร